สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้มาพบกับครูพรพิมลนะคะ กับรายการภาษาไทย 7 นาที ใน EP ที่ 17 เรื่องราวของการอ่านร้อยแก้ว นักเรียนอยากรู้แล้วแหละว่าการอ่านร้อยแก้วเป็นอย่างไรก่อนอื่นก่อนไปเหมือนเดิมนะ ฝากช่อง YouTube นะคะคือครูพรพิมลใช่ไหม Channel และก็ช่อง Facebook นะคะ ด้านบนเลยค่ะนะคะคำกรครูพรฮับนะคะ ไปดูด้วยจริงๆ ไม่ค่อยได้ลงอะไรหรอกนักเรียนไปกดไลค์กดติดตามให้ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วเนาะโอเคค่ะ ไปเริ่มเรียนเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องการอ่านร้อยแก้วนะคะ อ่านร้อยกองพรุ่งนี้นะ <laughs> อ่านร้อยแก้วก่อนนะคะ การอ่านร้อยแก้วเป็นยังไง ก็คือการอ่านปกตินั่นแหละ โดยไม่มีฉันทลักษณ์นะคะอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วก็ไปดูดีกว่านะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะครูพรพิมล คนข้างหลังเขาบอกว่าอะไรคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วหมายถึงการอ่านถ้อยคำที่มีการเรียบเรียงหรือประพันธ์ไว้โดยการเปล่งเสียง หรือวางจังหวะให้เหมาะสมนะคะไปตามความนิยมหรือเรื่องที่อ่านนะคะมีการใช้ลีลาการทอดเสียงเจตนารมณ์ของผู้ประพันธ์ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์นั้นๆ ไปสู่ผู้ฟังนะคะทำให้เกิดอารมณ์ร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆ ถ้ามันเศร้าเราก็ต้องอ่านให้มันเศร้า ถ้ามันสนุกเราก็ต้องอ่านให้มันสนุกนะคะไปเขาเรียกว่าเป็นไปตามอารมณ์ของผู้อ่านนะคะมาดูต่อนะคะ หลักเกณฑ์ในการอ่านอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ต้องบอกก่อนอยู่แล้วนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาเรื่องที่อ่านก่อนอย่างที่ครูบอกเนี่ยเราจะได้รู้สาระสำคัญแล้วก็เน้นถูกนะเวลาเราอ่านนะคะ เราจะต้องแบ่งวรรคตอนได้อย่างเหมาะสมมาดูข้อที่2นะคะ การอ่านเนี่ยเราจะต้องอ่านแบบเสียงดังพอสมควรเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสถานที่เราอ่านเนี่ยมันคือสถานที่ที่แบบ ห้องโถงห้องกว้างเนี่ยถ้าเราอ่าน เบาๆอ่ะคนที่เขาฟังเราก็คงไม่ได้ยินถูกไหมนะคะโอเคข้อ3นะคะการอ่านให้คล่องและก็รื่นหู แล้วก็อ่านให้ถูกอักขระวิธีก็คือรอเรือลอลิงและคำควบกล้ำนักเรียนเนี่ยชอบลืมนะคะ แล้วก็ข้อ4นะคะการอ่านออกเสียงได้อย่างธรรมชาติไม่ต้องเกรง นะคะเหมือนครูสอนเนี่ยสอนแบบธรรมชาติเลยจริงๆก็แอบอ่านอยู่บ้างนะจำไม่ได้หรอกนะคะ <laughs> โอเครู้ความลับละออกไปเกณฑ์การอ่านข้อที่5นักเรียนคะเน้นเสียงน้ำหนักถ้อยคำและใจความที่สำคัญเช่นดุ ก็ต้องหยุดนะ อ่อนวอนได้โปรดจริงจังอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้อ6การอ่านออกเสียงให้เหมาะสมกับประเภทเรื่องที่อ่านนะคะข้อ7ขณะที่อ่านเนี่ยควรจะสบสายตาผู้ฟังบ้างอย่างเช่นครูอ่านเนี่ยครูก้มหน้าก้มตาอ่านนักเรียนก็คงไม่อยากเรียนกับครูถูกไหมครูก็ต้องสบสายตานักเรียนบ้างนะคะแล้วก็พูดบ้างเวลาสอนใช่ไหมใครจะมายืนอ่านหนังสือถือหนังสือมาสอนอยู่หน้าห้องเรียนตลอดเวลาใช่ไหมคะโอเคนะคะการอ่านในที่ประชุมนะคะก็ต้องถือบทอ่านแล้วก็ยืนในท่าทางที่สง่างามนะคะไม่ใช่ยืน งอเป็นกุ้งนี่ไม่น่าดูนะไม่สุภาพเลยนะคะต่อไปวิธีการอ่าน นะคะอันนี้ก็จะบอกให้ดูก่อนนะคะเครื่องหมาย นะคะเครื่องหมายทับอันแรกเลยหมายถึงหยุดช่วงเวลาสั้นๆเวลาเราอ่านนะคะเครื่องหมายทับ2อันหมายถึงว่ามันยาวหน่อยหยุดยาวหน่อยนะคะหรือว่าเครื่องหมายขีดเส้นใต้หมายถึงการเพิ่มน้ำหนักของเสียงนะคะมาดูต่อเลยค่ะนะคะการอ่านออกเสียงตามอารมณ์ของโวหารโวหารจริงๆเนี่ยมีทั้งหมด5โวหารนะคะได้แก่บรรยายโวหารนะคะบรรยายโวหารพรรณนาโวหารอ่ะขออนุญาตติ๊กหน่อยไม่ได้ใช้เลยนะคะ บรรยายโวหารพรรณนาโวหารสาธกโวหารเทศนาโวหารและอุปมาโวหารแต่เราจะเรียนก่อนจริงๆเราเรียนแค่นี้ค่ะ บรรยายโวหารและพรรณนาโวหารค่ะนะคะจริงๆเราไม่ได้เรียนลึกนะว่ามันเขียนแบบไหนแต่เราจะพูดถึงการอ่านมันก่อนเดี๋ยวแน่นอนนักเรียนยังไงครูก็ต้องสอนนะว่าการบรรยายโวหารเป็นลักษณะแบบไหนและพรรณนาโวหารเป็นลักษณะแบบไหนนะคะโอเคค่ะการอ่านร้อยแก้วแบบบรรยายโวหารนะคะแรปเปอร์มากเลยโยโยโยนะคะวิธีการอ่านแบบบรรยายต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนเว้นวรรคแล้วก็ พูดให้เหมาะสมนะคะของใจความสำคัญแล้วก็เข้าถึงจุดมุ่งหมายของเรื่องได้อย่างดีนะคะ การอ่านทุกชนิด มันจะมีแบบเน้นอารมณ์กับไม่เน้นอารมณ์นะคะถ้าเน้นแบบการอ่านแบบไม่เน้นอารมณ์ส่วนมากจะเป็นการอ่านแบบบรรยายโวหารนะเพราะมันจะเป็นถ้อยคำแบบบรรยายหรือถ้อยคำแบบพูดกล่าวแบบในเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นการอ่านบรรยายแบบเน้นอารมณ์ ความรู้สึกนะคะส่วนมากจะเป็นพรรณนาที่บอกเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดอ่อนนะคะมีการบรรยายเป็นฉากฉากฉากให้เห็นภาพแบบชัดเจนอย่างเงี้ยก็ต้องใส่อารมณ์หน่อยแสดงอารมณ์นะคะ เช่น นะคะอย่างที่บอกเลยทับอันนี้หยุดแป๊บเดียวถ้าไม่ทับหยุดนิด ใหญ่นะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตอ่านแค่ถึงแบบนิดเดียวนะไม่อ่านหมดนะคะ ก็ต้องอ่าน แบบนี้นะตามตัวอย่าง นะคะขออนุญาตไม่มองข้างบนนะมองข้างล่างเพราะจำบทไม่ได้นะคะ ในปัจจุบันกล่าวกันว่าเรากำลังอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกไร้พรมแดนแต่จะเรียกอย่างไรก็ตามเถิดการอ่านก็เป็นกระบวนการสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคนในทศวรรษนี้ เพราะโลกของการศึกษามิได้จำกัดอยู่ภายในห้องเรียนที่มีลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมแคบๆเท่านั้น แต่ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศต่างๆบลาบาบาบาประมาณนี้นะคะอ่านไปแล้วก็ ทำเสียงเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้ก็คือการอ่านแบบไม่เน้นอารมณ์แต่ครูชอบใส่อารมณ์ในทุกเรื่อง <laughs> นะคะนักเรียนลองอ่านดูอ่านให้จบดูดิ อ่านให้จบดูดิ ลองพอสหน้าจอคือกดหยุดปึ้งแล้วกดอ่านดูว่านักเรียนอ่านได้หรือเปล่านะคะโอเคไปอ่านค่ะ โอเคอ่านจบหรือยัง <laughs> จบแล้วนะ กดพอสหน้าจอไปแล้วมาดูการอ่านแบบพรรณนาเน้นอารมณ์ นะคะ แบบที่บอกเมื่อกี้เลยนะคะ การอ่านแบบพรรณนาคือเน้นอารมณ์ใช่ไหมขออ่านแค่ด้านบนนะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นตัวอย่างเน้นอารมณ์ความรู้สึกเช่น เกวียนขโยกคลุกคลักไปมาอย่างเชื่องช้า เสียงเพลาเสียดสีไปกับดุม ดังเสียงแหลมเล็ก สลับกับเสียงกระดิ่งวัว ดังตามจังหวะกับการก้าวเดินของวัวชราสองตัวนั้น ฟังเป็นเพลงมาร์ชประจำทุ่ง ที่มีตัวโน้ตธรรมชาติเป็นผู้กำหนดทำนอง บางครั้งมันฟังดูเศร้าซึม เหมือนอย่างเสียงของเกวียนเล่มนี้ เห็นไหม มันจะเป็นการบรรยายอารมณ์แบบ ตอนนี้มันอาจจะแบบ เราแบบกำลังดูวัวใช่ไหมเรากำลังเห็นภาพวัวที่กำลังเดินอยู่นะคะเราก็ต้องใส่อารมณ์นะคะ ชายชรานั่งขยับไม้ เนี่ยเช่นไหมชายชรานั่งขยับไม้แส้อยู่บนเกวียน แกแกว่งอยู่บนอากาศ อย่างเงี้ยใช่ไหมแกแกว่งไม้อยู่กลางอากาศ เราก็ต้องใส่คล้ายๆกับการอ่านนิทานนะ <laughs> ต้องใส่อารมณ์นะคะ เหมือนการบรรยายนะ โอเค ไม่ยากนักเรียนอยากอ่านใช่ไหมเดี๋ยวกดพอสอ่านเลยค่ะ ทางไหนทางไหนทางนี้ <laughs> กดพอสอ่านเลยค่ะ โอเคค่ะนะคะสำหรับการอ่านแบบร้อยแก้วไม่ยากเลยเนาะนะคะถ้าป .6 เนี่ยจะมีเนื้อหาที่มากกว่านี้นะนักเรียนนะป .5 ก็มีประมาณนี้นะคะ การอ่านแบบใส่อารมณ์กับไม่ใส่อารมณ์ไม่เน้นอารมณ์กับเน้นอารมณ์นะคะ อ่านทบทวนเนื้อหาการเรียนด้วยนะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ครูพรพิมลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ